Bordering the Mekong River, Bueng Kan is Thailand's seventy-seventh province surrounded by gorgeous natural environments. Here, people's lives are intertwined with the Mekong River, mountains, cliffs, and wild forests. Temples and sacred sites dotted the area to serve the needs of their religious rites.
จังหวัดบึงกาฬอยู่ติดกับแม่น้ำโขง มีพื้นที่ที่ติดแม่น้ำโขง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล สี่ สี่อำเภอ แล้วก็มีธรรมชาติอย่างเช่น เช่นหิน เช่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะ เรามีแนวความคิดว่าเราจะเอาอะไรมามาทำให้ผู้ต้องขัง มาให้เป็นเอกลักษณ์ของบึงกาฬได้อะไรเงี้ยครับ เราก็มีสิ่งของอยู่ในพื้นที่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นจุดขายของของบึงกาฬได้ไงครับผมว่าน่าจะเป็นการที่จะเป็นการสร้างสร้างคนสร้างงาน หรือแม้แต่เป็นการสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังได้เลย เพราะว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ แล้วก็ไปต่อยอดได้
เป็นจังหวัดที่มีหินแม่น้ำโขงเยอะ ก็เลยคิดอยากจะมาเขียนงานศิลปะลงบนก้อนหิน แต่พอได้เริ่มทำงานไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้ต้องขังในเรือนจำที่เนี่ยมีทักษะในการเขียนหินเนี่ยได้ไม่กี่คน เนื่องจากบางคนเป็นผู้สูงอายุมืออาจจะสั่นไม่สามารถเขียนลายบนก้อนหินได้ ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแนวคิดว่าเอาหินแม่น้ำโขงเนี่ยมาติดบนไม้เพื่อให้เป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวลงบนไม้ โดยใช้ก้อนหินเป็นตัวสื่อความหมายในงานศิลปะ แล้วก็เอาสีมาเล่นบนไม้บนหิน แทนที่จะไปเขียนบนก้อนหินก้อนเดียว ก็เลยเป็นเปลี่ยนแนวมาเป็นว่าติดหินบนแผ่นไม้เป็นการเล่าเรื่องเรื่องราวต่างๆค่ะ
In prisons, inmates have limited spaces to enjoy humans' fundamental elements like imaginations, dreams, beauty, peace, and happiness. Behind bars, life's elements are boxed in, depriving the inmates of such elements because their days drag on boringly, offering no vitality.
จินตนาการก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจที่เห็นจากรูปภาพหรือเห็นจากวิถีชีวิตของเขาในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของธรรมชาติหรือบรรยากาศของครอบครัวบรรยากาศของชีวิตความเป็นอยู่ในวัยเด็กของเขาก็สามารถมาถ่ายทอดลงบนแผ่นไม้เป็นรูปต่างๆได้โดยที่ว่าใช้สีหินเป็นตัวกำหนดบ้างแล้วก็ใช้ขนาดของเม็ดหินเล็กกลางใหญ่หรือแล้วแต่เล็กมากหรือจะสีของหินก็เป็นตัวบ่งบอกได้อันนี้เขาก็จินตนาการไปตามความนึกคิดของเขาในการสร้างงานลงบนแผ่นไม้โดยใช้เม็ดหินเป็นการสร้างงานศิลปะลงบนแผ่นไม้โดยใช้หินของแม่น้ำตามธรรมชาติอะค่ะเขาก็มีความพยายามสูงอย่างเช่นบางภาพที่เขาเอาเม็ดขนาดเล็กมากเนี่ยเขาต้องไปนั่งคุ้ยออกมาแล้วก็นั่งหาขนาดที่มันเท่าเทียมกันแล้วใกล้เคียงกันสีที่ใกล้เคียงกันอันนี้เป็นความพยายามที่ต้องไปนั่งตากแดดคุ้ยจากกองหินแล้วก็คัดแยกออกมาให้เป็นหินโทนสีนี้ขนาดเท่านี้แล้วก็อยู่ในกล่องหนึ่งแล้วก็ไปคัดอีกคือพูดง่ายๆว่าความพยายามในการคัดหินนี่ก็ใช้เวลาจินตนาการพอสมควรคำนิยามของศิลปะในเรือนจำก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยจินตนาการของแต่ละคนที่อยู่ในสถานที่นี้โดยที่เขานึกย้อนไปถึงอดีตหรือนึกไปถึงจินตนาการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแรงบันดาลใจก็สามารถเกิดขึ้นในพื้นที่อันจำกัดแล้วก็สามารถสร้างจากวัตถุดิบที่มีอยู่ตามที่เราจัดหาเข้ามาเขาก็พยายามหาทางทำของเขาออกมาจนได้อย่างอย่างภาพนี้นะคะก็ด้วยความพยายามคือเขาไปเอาปีกไม้มาจากในในในโรงไม้เพื่อเอาเศษไม้มาแล้วก็อันนี้ก็คือขี้เลื่อยที่มาทำเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้แล้วเขาก็จินตนาการถึงหมู่บ้านที่จะเป็นบ้านเป็นถนนหรือมีเด็กมีครอบครัวอะไรอยู่ในชุมชนของเขาเนี่ยแต่ทุกอย่างก็สื่อออกมาโดยวัสดุที่หาได้ในเรือนจำแล้วก็สีสันซึ่งก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าจินตนาการอันนี้พูดง่ายๆว่าเอาวัสดุเหลือใช้ในเรือนจำแล้วก็เศษไม้หรือแม้แต่ก้อนหินแล้วก็มาเพ้นสีให้ได้ตามจินตนาการที่เขาเคยเห็นมา
เริ่มต้นก็คือในส่วนของการพัฒนาพื้นนิสัยมันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนสามส่วนนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของการให้ความรู้การศึกษานะครับอันที่สองก็การพัฒนาจิตใจแล้วก็อันที่สามคือในเรื่องของการฝึกวิชาชีพอันนี้มันเป็นพูดง่ายๆมันเป็นวิชาคุกอย่างหนึ่งพูดตรงง่ายๆเป็นวิชาคุกก็คือถ้าผู้ต้องขังว่างงาน กำแพงเตี้ยลงทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหากิจกรรมให้ทำนะครับ มันก็จะมาสัมพันธ์กับเรื่องของการฝึกวิชาชีพ สิ่งที่เราต้องการคือวิชาชีพที่คนทุกคนสามารถทำได้หนึ่งนะครับ คนทุกคนสามารถทำได้สองคือเมื่อพ้นโทษไปแล้ว สามารถนำไปใช้ได้จริง นะครับเนี่ยสองสองส่วนนี้สำคัญที่สุด คือพอผมเห็นโครงการศิลปะหลังกำแพงเนาะผมนึกขึ้นมาได้คำหนึ่ง ศิลปะไม่มีชนชั้น เราก็มามองผู้ต้องขังเนี่ย เป็นชนชั้น อีกแบบหนึ่งเลยในสังคม นะครับ ก็คือแยกแยกออกมาค่อนข้างจะถ้าเราจะมองว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมกลุ่มหนึ่งก็ได้ ศิลปะก็ เข้ามาเติมเต็มชีวิตเขา สำคัญที่สุด มันตอบสนองสองอย่างก็คือในเรื่องของการพัฒนาจิตใจ ศิลปะมันช่วยยกระดับ ทำให้คนมีความอ่อนโยนมากขึ้น อย่างที่สองคือในเรื่องของ การฝึกวิชาชีพ ตัวนี้สอดคล้องกับปรัชญาทำได้จริง ผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไป สามารถที่จะนำความรู้ไปทำได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการฝึกวิชาชีพ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเขียนหินสี มันสามารถที่จะทำได้จริง เมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษออกไป เนื่องจากหนึ่งต้นทุนไม่สูง วัตถุดิบหาได้ในพื้นที่ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็นงานประจำก็ได้ ก็คือออกไปอาจจะประกอบอาชีพเดิมไปเป็นเกษตรกร ไปค้าขายไปรับจ้าง เวลาว่างที่เหลืออยู่ นำมาทำเป็นอาชีพเสริม ซึ่งตัวนี้ได้ผลตอบรับดีนะครับ
คิดถึงบ้านข้างนอก ครับ ก็คือมีเพื่อนช่วย วาดรูปให้แล้วก็ออกความคิดวางจัดวางให้สวยงาม ก็รู้สึกดีนะครับ นั่งทำตอนนั่งทำนี่รู้สึกดีก็คือไม่อยากไปไหน <laughs> เออชอบตรงนี้ว่าเราอยาก ทำออกมาแล้วอยากรู้ว่ามันจะสวยขนาดไหน
ครับสำหรับที่ผมวาดรูปแมวนะครับ ก็ผมนึกถึงแมวที่บ้านนะครับ ว่า มันเหมือนแมวที่บ้านผมมากเลยครับ ผมก็พยายามทำมันเต็มที่ครับ เพื่อให้ออกมาดีที่สุดครับ ผมรู้สึกว่ามันดีจริงๆครับ ที่มีโครงการนี้ครับ ดีมากครับ สำหรับที่เลือกมาเอาหินตัวนี้นะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะเหมาะกับ ที่จะทำเป็นมังกรนะครับ เพราะมันสื่อถึงอำนาจนะครับ บารมี ความยิ่งใหญ่นะครับ ผมทำออกมานะครับหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ทำ background ก่อนนะครับทำ background ก่อนทำท้องฟ้าทำดาวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำตัวมังกรครับ ทำตัวมังกรนี่ทำครึ่งวันเลยครับ ถึงจะเสร็จนะครับ เพราะเป็นอะไรที่ยากมากครับ ต้องเก็บรายละเอียดตรงเกล็ดมันนะครับ แล้วก็พวกเส้นขนพวกนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ยากมากเลยครับสำหรับพญานาคครับ ที่ผมเลือกวาดพญานาคนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของผมนะครับ บ้านผมอยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ คือบ้านผมก็รู้รู้กันอยู่แล้วว่าจะนับถือพญานาคกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นความศรัทธาของชาวริมโขงด้วยนะครับ
Bringing in rocks for the inmates to create handicrafts by arranging them in formations or painting them according to their imaginations is a way to help them connect with nature's past experiences and future aspirations. Moreover, the project's completion gives them joy and happiness when living in prisons with restrictive rules seems to curtail that luxury. Incarceration is a form of punishment that only brings inmates sufferings, anguishes, and voids in their lives. Working on artistic projects fills these voids while being incarcerated.